ซูกัสเด็กน้อยแสนขี้เล่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ชื่อซูกัสอาศัยอยู่ ซูกัสชอบออกไปเล่นข้างนอกบ้าน และมักจะไปสำรวจป่าที่ล้อมรอบหมู่บ้านอยู่เป็นประจำ แต่ทว่าซูกัสไม่ค่อยมีระเบียบวินัยสักเท่าไหร่ เขามักจะวางของเล่นหรือของใช้ส่วนตัวของตัวเองทิ้งไปเรื่อย โดยไม่สนใจว่าของจะหายหรือจะพัง ไม่ว่าพ่อกับแม่จะบอกจะเตือนยังไง เขาก็ไม่สนใจที่จะทำตาม วันหนึ่ง ซูกัสออกไปเล่นในป่า เขาเดินออกจากบ้านด้วยความตื่นเต้น พร้อมกับหยิบของเล่นชิ้นหนึ่งติดมือไปด้วย เขาเอาเรือลำโปรดไปด้วย เพราะตั้งใจว่าจะเอาไปลอยเล่นในลำธารในป่าที่เขาเคยไปเมื่อคราวก่อน เมื่อซูกัสไปถึง เขาก็ลงเล่นน้ำตามที่ตัวเองตั้งใจ เขาเอาเรือของตัวเองลอยน้ำ โดยผูกเชือกด้านหนึ่งติดกับเรือ แล้วโยงเชือกอีกเส้นหนึ่งติดกับต้นไม้ แล้วปล่อยให้เรือเขาลอยอยู่แบบนั้น เมื่อเด็กน้อยเล่นเรือเสร็จ เขาก็ว่ายน้ำเล่นไปเรื่อยๆ จนเขาเริ่มรู้สึกเหนื่อย จึงรีบวิ่งกลับบ้านเพื่อไปกินข้าว เมื่อมาถึงบ้าน แม่จึงเอ่ยถามขึ้นว่า วันนี้ไปเล่นที่ไหนมาลูก ตัวเปียกเชียว เด็กชายตัวน้อยตอบแม่ว่า ผมไปเล่นน้ำในลำธารมาครับ และแล้วเด็กชายตัวน้อยก็นึกขึ้นมาได้ว่า ตัวเองได้ลืมของเล่นไว้ และรีบพูดกับแม่ว่า แต่ผมลืมเรือของเล่นไว้ที่ลำธารครับ เดี๋ยวจะกลับไปดูก่อน ซูกัสพูดจบ จึงรีบวิ่งกลับไปที่ลำธารเพื่อไปตามหาเรือของเล่นที่ตัวเองลืมเอาไว้ แล้วเขาก็ได้พบกับเรื่องที่ทำให้เขาตกใจ เพราะมีฝูงเป็ดครอบครัวหนึ่ง มาที่ลำธารเพื่อหาที่ว่ายน้ำ และพวกมันติดอยู่ในเรือของเล่น และไม่สามารถออกไปได้ ซูกัสรีบวิ่งกลับมาบอกแม่ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น พ่อกับแม่จึงรีบกลับไปดูเป็ด ซึ่งพวกมันกำลังได้รับบาดเจ็บ พ่อ แม่ และซูกัสจึงรีบพาครอบครัวเป็ดไปหาหมอ ซูกัสรู้สึกผิดและละอายใจมาก ที่เขาทิ้งของเล่นของตัวเองไว้ โดยไม่นึกถึงความปลอดภัยของผู้อื่น เด็กน้อยขอโทษครอบครัวเป็ดว่าเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก และเด็กชายตัวน้อยก็ขอโทษพ่อกับแม่สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เขาสัญญาว่าต่อจากนี้ไปเขาจะไม่ทิ้งข้าวของไว้อย่างไร้ระเบียบแบบนี้อีกแล้ว และเขาจะไม่ประมาท เขาจะคิดถึงความปลอดภัยของผู้อื่นเสมอ เมื่อพ่อกับแม่ได้ยินสิ่งที่ซูกัสพูด ต่างก็เข้ามาสวมกอดลูกชายตัวน้อยด้วยความภาคภูมิใจ ส่วนครอบครัวของเป็ดนั้น เมื่อคุณหมอรักษาให้หายดีแล้ว ครอบครัวของซูกัสจึงได้พาเป็ดกลับบ้าน